วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทศบาลเมืองชัยภูมิ โดยนายบรรยงค์ เกียรติก้องชูชัย นายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองชัยภูมิ ร่วมพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ ในการพัฒนากระบวนการอนุบาลแบบบ้าน ตามแนวทางการศึกษาวอลดอร์ฟเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ส่งเสริมสุขภาวะสำหรับเด็กปฐมวัย ระหว่าง สำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมิ กับโรงเรียนบ้านกอก สังกัด สพปขอนแก่น เขตหนึ่ง ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านกอก จังหวัดขอนแก่น